สะบัดซ้ายสะบัดขวาเอาโอ้โห โอ้โห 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 ฝ่ายไหนที่เป็นฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะบัด เปิดศึกอีกแล้วค่ะ เปิดศึกอีกแล้ว อิ่มหนำสำราญกับเปิดศึกกัน ไปเล่นกันไกลๆย่ายในลูกย่ายยานลูกหลง โอ้ยเอาเอา มวยถือคู่คักอ่ะ ยกที่หนึ่งเอากันแล้ว อ่าโอ้สะบัดซ้ายสะบัดขวาเอาโอ้โห โอ้โห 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 ฝ่ายไหนที่เป็นฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะบัดโอ้ยระวังสีสีอ่อนกับสีเข้มโอ้ย พี่มีคุณสีอ่อน น้องมาตาสีเข้ม เออเอาจังไดบัดนี้ โอ้ยยองกันอีหนุ่มตุ้มนำเลยบัดนี้ พูดนะพูดนะผู้ใดสิหงายท้องปังงางบัดนี้ โอ้โห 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 แต่ละคนบ่มีผู้ไผลดละเลยงานนี่ อือหือสะบัดซ้ายสะบัดขวา อืม สิตีลังกาอยู่บ่ลูกหล่ะโอ้ยงานนี่ย่านตีลังกา ข้อหงายเงิบอยู่เด้องานนี่พุ่นน่ะ โอ้โหพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้โห ปาโถปาโถโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเอาเอา ข้อขาดขาดุนขากุดกันงานนี่ละบัด พี่ตนซาดเป็ดหน่อยแต่นอบานนี่โอ้ย วัดเคิงหนึ่งกรรมการเคิงหนึ่งก็คักบานนี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้โห มีการขู่เกิดขึ้นระหว่างผิวเข้มกับผิวอ่อน เอา พุ่น อ่าผิวเข้มแพ้ ผิวอ่อนชนะ พักยกเลยบานนี่ ฮักกันโลบานนี่เอา ฮักกันดีกันโลบานนี่ พักเบรก พูดนะมึงไปเล่นกันพูดนะโอ้ยมึงไปเล่นกันเนาะอ้ายกับน้อง เล่นกันคักพูดนะ ยามฮักกันก็ฮักยามเล่นกันก็เล่นยามขาย่ามตีกันก็ตีคักขนาด เด็กน้อยคู่นี่ เอากันอีกแล้ว พู้นน่ะตีหน้าอ้ายโอ้ยพู้นน่ะเอาเอาตีกันแล้ววะนี่ เออ เออ ให้มันได้จั่งซั้นล่ะวะพู้นยั่วยุอ้ายเก่งคือหยังนี่ลิงน้อยนี่พู้นเอาตีนจกตาอ้าย เออ กัดหูมันโลดลูกหล่าเออ กัดหูมันโลดพู้น <laughs> โอ้ยก็คลายเหงาเด้อล่ะพี่น้องเบิ่งหลานเล่นกันก็คลายเหงาอยู่เห็นว่าก็ได้เนาะหมดแรงหยอดน้ำข้าวต้มอีหลีบาดนี้เบิ่งท่าอ้ายนอน โอ้ยยาวอาดลาด หลานชาย หลานสาวก็เล่นก็เมื่อยกระโดดโลดเต้น เอามาวางให้ยายโยนจนว่าเซางาบๆเด้บัดนี้ พักเบรกติล่ะบัดตอนนี้พู้นน่ะ แต่ละคนแต่ละโตแต่ละอย่างแต่ละแบบนี่
สาวสวยนอนอยู่พี้ค่ะ ท่านอนสาวสวยสุดยอดอีหลีค่ะ โลกบ่จำให้มันรู้ไป
ส่วนอ้ายนอนอยู่เทิงโซฟาพู้นน่ะ มีความสุขหลายแต่ละคนนี่ เปิดแอร์ให้เย็นเซยเซยเปิดสองตัวเลยค่ะ เปิดแอร์ให้เพิ่นนอนเย็นสำบาย ค่าไฟเดือนหนึ่งสี่พันกว่าบาทก็ต้องจ่ายเพราะหลานร้อนค่ะ